แบบลายสินค้าสร้อยข้อมือนะคะ ลายที่ขายดีนะคะของน้ำหนักสองบาทนะคะ จะมีแบบไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินมานำเสนอให้ได้ชมนะคะ แบบลายที่หนึ่งเลดบิดแบนค่ะ แบบลายที่สองเลดบิดยุ่งค่ะ แบบลายที่สามเลดบิดราชัน แบบลายที่สี่ เลดบิดอิตาลี แบบลายที่ห้าลายหนามทุเรียน แบบลายที่หกลายเม็ดข้าวโพด แบบลายที่เจ็ดลายมีนา แบบลายที่แปดลายแปดเสา แบบลายที่เก้าแบบลายเกลียว แบบลายที่สิบแบบลายดอกพิกุล แบบสินค้ายังมีอีกหลากหลายลวดลายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาทั้งทางไลน์แล้วก็ทางเฟซทางร้านได้เลยนะคะ